การจังหวัดสระบุรีครับผม
ผ่านพื้นที่ ในสภาพภูมิประเทศที่สูง ซึ่งมีความสูงโดยประมาณจากชาวบ้านส่วนใหญ่ขุดบ่อน้ำตื้นไว้ใช้สำหรับปลูกผักเพื่อ อุปโภค
ให้ความรักความสามัคคีกับกลุ่มผู้ใช้น้ำแล้วก็เกษตรกรได้มากที่สุดตลอดไปนะอันนี้ผมเรียนให้ท่านทราบไว้ แล้วก็คณะ กับการปลูกข้าวขึ้นอยู่กับแล้งไม่แล้งด้วย เมื่อวานนี้ที่เข้าไปที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ปีนี้ก็ขอขอแสดงความยินดีด้วยว่า
เดินทางมาแล้วนะครับองคมนตรีเดินทางมาแล้วออกจากเขื่อนป่าสักแล้วนะครับตอนนี้ ออกจากเขื่อนป่าสักแล้วนะครับ ก็จะไม่ไกลมากนักจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เรียนเชิญนะครับมีถ่ายรูปนะครับก็มีนักข่าวมาด้วย
พื้นที่ท้ายเขื่อน ก็มาเป็นคลองก็เรียกกลุ่มบริหาร กลุ่มบริหารก็มาเป็นกลุ่มเป็น เจ เอ็ม ซี สามพันไร่ต่อหนึ่งคน ใช้เงินงบดำเนินงาน
ที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านองคมนตรีและคณะ ในการติดตามการดำเนินงานโครงการอันเนื่องดินพัฒนาอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งขาดแคลนน้ำในการทำการเกษตร ห้าร้อยไร่ รวมทั้งยังสามารถใช้สำหรับอุปโภคและบริโภค
ถ้าไม่ใส่ต้องถือยังไงถืออย่างนี้ป่ะถือที่พี่ถือป่ะ
สองสองสองจุดด้านบนนะครับที่สถานีสูบน้ำนะ แก่งคอยบ้านหมอนะครับ ยาว เป็นเอ่อเอ่อจังหวัดสระบุรีในการสูบงบประมาณอำเภอเฉลิมพระเกียรติอบตต่างๆเนี่ยในการขุดลอก คลองที่จะมาคลองแช่น้ำที่จะมาเสาให้อำเภอบ้านหมอนะครับอำเภอแก่งคอยเพราะฉะนั้นเนี่ย โดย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 สถานีสูบไฟฟ้านะครับประมาณ แปดหมื่น กว่าไร่นะครับส่วนตอนล่างเนี่ยนะครับเป็นโครงน้ำของคลองเกลียวเสาให้ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ไร่นะครับนะครับแล้วก็เนื่องจากว่า สภาพของรับ
มีความสุขทุกท่านครับแล้วก็รักษาสุขภาพครับ ช่วงนี้อากาศดีจังเลยนะอากาศดีเลยนะ เป็นสระบุรีก็คือ อีกทีนะอีกทีนะ
ครับผมพร้อมครับ
ว่าทำไมถึงต้องมาซื้อที่ตรงนี้โดยผ่านทางท่าน
การพัฒนาแล้วก็จะมอบให้วัดให้วัดได้ดูแลให้วัดได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาด้วย
ไก่เนื้อไก่ไข่มีสวนมะม่วง แล้วก็เลี้ยงเป็ด ข้าวที่ปลูกไว้กินเอง ทั้งหมดนี้ก็คือไม่ไม่ใช้สารเคมีค่ะ งานค่ะ ก็มีที่บ้าน ก็ ก็จะต้อง ก็ใช้ไปเรื่อยๆนะคะ สระก็ ประมาณปี สี่สามค่ะ
รัชกาลที่สิบในหลวงรัชกาลที่สิบก็ ทรงพระราชปณิธาน สืบสานรักษาต่อยอดนะครับ โครงการพระราชดำริทุกโครง
มันเหมือนกัญชา
ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ก็จะขยายผลไปเป็นพืชอาหารผัก ก็คือเป็ดไก่แล้วก็ที่เลี้ยงเนี่ยค่ะสามารถ
ปลอดปลอดสาร
พร้อมครับ มองกล้องนะครับ พร้อมครับ ทีนะครับ